โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจออีกแล้ว Welcome to Thailand นะคะ
ขอบคุณครับ
โอเค มาข้าม
Go.
We go for here อ่ะข้ามไป ลงเครื่องก็มาจัดเลยนะจ๊ะดูสิ
A5 เลย
A5 เหรอ นี่ใช่ไหม
A5
นี่เลยจ้า มีคนอยากกินน้ำส้มคั้นสด เอาเป็นขวดก็ไม่ยอมนะจ๊ะ นายจะต้องกินแบบอย่างนี้จ้า
สวัสดีค่ะ
เอากี่ขวด
เอาแบบไหนคะ
How many bottle? Just one, two or three?
Three. But is it possible to get them freshly now
อ๋อ
เอาไซส์ไหนคะ
done
Yes.
right away? Yes?
No sugar นะ
Which size? Small, medium, or large?
Medium and big size ค่ะ One size.
Big one?
Yeah, like this.
Medium one.
Yeah, one. I'll make one big one.
เออ big one นะโอเค
นะคะ
No, but she doesn't squeeze it fresh now.
น้องขาเอาเขาอยากได้คั้นสดๆเลยอ่ะ
ค่ะ
คั้นสดๆใส่ขวดให้เขาดูเลยอ่ะโอเค โอเค yes.
Thank you. ขอบคุณครับ
They made fresh squeeze for that.
Yeah, great.
ไม่ได้ต้องคั้นให้ดู ด้วย
Is this for try? Let's try one.
Yes, let's try first.
You trying?
Yes, thank you.
You're welcome.
เออ ไม่ยอมไม่ยอมนะ ต้องคั้นให้ดูกับตาด้วยเดี๋ยว
อ่ะ โอเคค่ะ
โดนย้อมแมวนะ อืม ส้มอะไรเนี่ย อร่อยจัง
ดี
ส้มโอเชียนค่ะ
โชคดีครับ
เออ อร่อย
โชคดีครับ
จะปิดร้านเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะหมดเวลาแล้วมันล้างเครื่องด้วย
เออ นะ เห็นไหม นี่จ้ะนางต้องกินส้มสดเท่านั้น
นี่ของโปรดนาง ต้องเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เท่านั้น
อ๋อเหรอ ไม่ชุบยา
ไม่ชุบยา
นี่เห็นไหมไม่ได้นะคะ จะต้องทรงนี้เท่านั้น
Thank you very much.
ค่ะป่ะ
You need something else? Some fruit for...
No.
No, nothing. Okay, let's go. Yeah, let's go.
Just pay for that. Just only one นะ This is paid it.
Ah, it's already paid.
Yes, already pay. It's already paid.
You have membership card.
อ๋อ ค่ะมะพร้าว is already paid.
How do you know? It's not written paid.
Really? I don't know.
I don't think so. I don't think it's paid.
น้องอ่ะอันนี้นี่คือจ่ายแล้วหรือยังไม่จ่ายฮะ ถ้าจ่ายแล้วเขาจะมีอะไรเปล่าอ่ะ
ถ้าจ่ายแล้วจะมีติดไว้ค่ะ
เหรอ
จ่ายจากประมาณจากเครื่องไหนคะถ้าจ่ายจากเครื่อง24
ไม่รู้ว่าน้องพี่เอามาทิ้งก็เลยไม่แน่ใจว่าจ่ายหรือไม่จ่าย
เพราะว่าถ้าจ่ายจากเครื่อง27จะมีสติกเกอร์ติดไว้ค่ะ
เหรอ อันนี้แปลว่ายังไม่จ่ายเนาะอ่ะโอเคนะพี่งงเอง ไม่ต้องค่ะ งงค่ะงง เกิดอาการงง
Oh, we don't need this anymore then.
Yeah. This is real juice นะ
Yeah.
โอเค
Final opening.
Yes.
So.
แน่ ชอบเหลือเกินไวน์ love ทำแตกไปขวดหนึ่งนะจ๊ะ ตกแตกที่สนามบินไปหนึ่งขวดจ้า อดกินไป Still okay? It's good taste. Good smell.
I think so.
ชอบเหลือเกิน นี่ค่ะ เนื้อของเรา เชฟก็มาบอกแล้วว่าคราวที่แล้วเขาไม่ได้ใส่ฝาครอบนะเขาก็ grill on flame เหมือนทุกทีเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่อร่อยด้วยคุณภาพของเนื้อหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ มาแล้ว <laughs> สวยงามน่ากิน It's okay.
กูดใช่ไหม มาแล้วจ้า นี่ ดูสิ A5 live. This is A5.
Sorry? A5, yeah. Kobe.
Yeah. Kobe A5 นะคะ
Kobe.
งานนี้ นี่ค่ะ ผู้ที่ชอบกินมากเป็นพิเศษ ลงเครื่องบินมาจากมาเลเซียปุ๊บมาจัดเลยจ้า
Let's try. Ah, yeah.
It's okay.
This time is good.
Thumb up.
Yes, yes,
It's good.
yes. Perfect.
Yeah. ประสบความสำเร็จแล้วจ้า ครั้งนี้โดน A4 ไม่เลิศต้อง A5 เท่านั้น น้องคนนี้นี่ คราวที่แล้วมาไม่เจอดันเจอดันวันหยุดวันพุธพอดีเลยนึกว่าลาออกไปซะแล้ว
ยังอยู่ครับยัง
เออ แฟนคลับเธอก็ถามถึงอยู่นะ
ครับ
แต่ยิ้มหวานนะเนี่ยดูเด็ดเด็ดเออ เต็กเธอทำอร่อยนะจ๊ะเมาเธอไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่เมื่อก่อนมีแคชเชียร์ ตอน นี้ขยับ
Oh, jetzt ist gar nichts mehr in der Flasche.
ขยับขึ้นมาเป็น
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
เป็นคน
เป็น co-chef เหรอ
ใช่ครับ
sous chef
เป็น ผู้เป็น demi เฉยๆครับ เดมี่
อ๋อเป็น demi demi นี่คือ feel ไหนอะเป็น trainee อย่างนี้เหรอ หรือว่าเป็นไง
ใช่เป็นผู้ช่วยครับนะครับ
อ๋อเป็นผู้ช่วย
เออ
มาถึงก็จัดทุเรียนเลยจ้า
ทุเรียน
เป็นไงกัวลาลัมเปอร์อากาศดีมาก
อากาศดีมากไม่ร้อนไม่เลยเลยมีแดดนะก็ไม่ร้อน
เออ เป็นไง
เดินสบาย
เพิ่งลงเครื่องนะจ๊ะผัวอยากกินสเต็กจ้า
ไปกินไม่ได้มูซังคิงอะไรก็แค่
บ้านที่นี่เขาก็มีขายมูซังกิงเมื่อกี้นี้ผู้หญิงจีนมาถาม
ว่า
อะไรนะแมวภูเขาบอกอะไรวะทุเรียนแมวภูเขา เป็นภาษาจีนเปลี่ยนมาเป็นแมวภูเขาฉันบอกไม่รู้
มูซังคิงเหรอ
บอก can you show the picture please บอกอ๋อมูซังคิงโอเค wait a minute
มูซังคิง
นางจะหามูซังคิงภาษาจีนแปลว่าแมวภูเขาวะซ่าน
มูซังคิงเอาตรงนะ
มันขมไหม
สู้ ไม่ขม
ก้านยาวเราแซ่บกว่านะ
ก้านยาเราอร่อยกว่า
ชะนีเราน่าจะนัวกว่า
เออมันคล้ายๆชะนีอ่ะแต่ว่าชะนี
คล้ายชะนี
มันหวานแหลมกลิ่นแรงมูซังคิงก็กลิ่นก็
มันจะนวลกว่า
เออมันจะ creamy หน่อย แต่เขากินเละๆเลยนะแต่คนมาเลที่นู้นเขาบอกว่าคนมาเลเขาชอบกินแบบขมๆติดขม มูซังกิงเขาไม่เออมูซังกิงเขาไม่ชอบ เพราะมันติดขมมันไม่ขมเนี่ย มัน แต่อร่อยนะก็กินได้อยู่กินได้
เอออยากกินน้ำปลาหวานจ้า ส่วนตัวผัวอยากกินน้ำส้มคั้นว่างั้น เลยมาซื้อนี้จ้า มูสน้ำปลาหวาน มูสมะม่วง นี่รออะไรเนี่ยเธอ รอชั่งน้ำหนักเหรอ อ่ะ
ทางไหนจ้า
ขึ้นลิฟต์ไปเลยแกเดินไปเลย ปิดหมดแล้วจ้าดูสิ ปิดหมดแล้ว
The next day.
วันนี้น้องโอ๋ติดธุระนะคะ แต่นางอ่ะอยากไปเดินในนี่ค่ะสวนสาธารณะ คันโลก็เลยบอกว่าเธอถามทีซิว่ามันมีที่ไหนดีๆบ้าง เราก็เลยแนะนำมานี่เลยค่ะสวนเบญจกิติค่ะ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบข้างไปแล้วก็อธิบายว่าเนี่ยเธอไปดูกันละกันสวนมันใหญ่นะ แล้วมันก็จะอยู่กลางเมืองเลยมีสระน้ำใหญ่โต นางไปถึงนางก็ happy แล้วก็ดูถ่ายรูปมาแล้วก็บอกว่า เออ feel มันคล้ายๆกับเซ็นทรัลพาร์คที่นิวยอร์กนะคะ อันนี้ก็คือทางเดินค่ะ แล้วก็พานางไปค่ะ ก็คือ นางก็ไปประมาณตอนช่วงโพล้เพล้แล้วอะค่ะ แต่จริงๆเราก็บอกว่าให้ไปสักประมาณถึงสัก5 โมงหรือประมาณ4 โมงครึ่ง5 โมงอะแสงมันจะสวย แต่เนี่ยคือมันมืดแล้วน่าจะไปถึงสักประมาณ6 โมงกว่าแล้วมันก็เนาะ มันก็มืดไปนิดนึงแต่นางโอเคนางไม่ซีเรียสนางก็ชื่นชมธรรมชาติไปเพราะว่านางตื่นสายค่ะ อารมณ์ยัง jet lag อยู่ยังไม่สามารถปรับเวลาได้ก็จะตื่นประมาณ3 โมง4 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้ตื่นเช้าหน่อยนะคะน่าจะประมาณสักบ่ายโมงบ่าย2 โมงเพราะว่าจะรีบมาสวนสาธารณะเนี่ยแหละค่ะ สองคนผัวเมียก็เดินดูไปนะคะ นางบอกว่าบรรยากาศมันโรแมนติกมากค่ะ ดูสิคะ ตอนแสงลำไรได้แสง twilight เนี่ยยามพระอาทิตย์ตกเป็น vanilla sky แล้วก็ scenery ของระหว่างผืน park กับตัวตึก silhouette มันสวยมากค่ะ บรรยากาศคือโรแมนติกสุดๆ นางก็ปลาบปลื้มใจค่ะ นางก็ดูไป ชิลไปด้วย จะบอกว่าสวนสาธารณะบ้านเราเนี่ยก็สวยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยไปลองแวะเข้าไปชมดูนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คาโลเซอร์ไพรส์ก็คือ Skywalk นี่แหละค่ะ มันเก๋ตรงที่ว่าดูได้ทั้งระดับบนระดับล่าง ความเก๋ของเรา มันก็ตรงการออกแบบสวนสาธารณะ ที่ให้แตกต่าง แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแบบของเราค่ะ
Next.
กินเลยจ้า กินโชว์เลย เอาป้อนให้ผัวด้วยสิ
ไม่ค่อยชอบกินแบบ โอเค